ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับก็วันนี้ ผมก็จะเข้ามาติดตามหา เด็กที่เมื่อวานนะครับที่โจรป่าไล่จับนะครับก็ ผมก็เข้าไปช่วยเหลือขับไล่โจรป่า อ่าหนีออกไปหนีไปได้นะครับแต่ก็ ย้อนกลับมาหาน้องก็ไม่เจอแล้วครับไม่รู้ว่าน้องเนี่ยหนีไปทางไหนนะครับ แต่ช่วงที่ถูกโจรป่าไล่จับอ่ะน้องเขาก็เรียกร้องหาแต่แม่เขานะครับ ผมก็ไม่ทราบว่า น้องเนี่ยหนีไปอยู่กับแม่เขาหรือไปทางไหนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเราจะไปติดตามหา น้องคนเมื่อวานนี้นะครับ พี่ๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับนี่ก็ผมก็มาเริ่มต้นจุดที่ อ่าผมตามหาน้องเมื่อวานนี้นะครับ ผมไม่ทราบว่าน้องเนี่ยหนีไปทางไหน ช่วงที่ระหว่างที่ผมไปขับไล่โจรป่า อ่าผมได้ย้อนกลับมาดู กลับมาหาน้องอีกรอบ ปรากฏว่าผมไม่เจอน้องแล้วนะครับ น้องน่าจะหนี หนีไปหาแม่เขา น้องอาจจะตกใจเสียง ลูกปิงปองด้วยนะครับ ด้วยความกลัวนะครับ ไอ้โจรป่าคนเนี้ยมันเก็บไว้ไม่ได้นะครับ ถ้าขืนเก็บไว้อะมันจะรัง มันจะรังแกไม่สิ้นสุดนะครับพี่ มันเจอคนที่อ่อนแอกว่ามันก็จะเข้าไปปล้น ไปจี้เอาหรือเข้าไปทำร้าย ปล้นเอาเสบียงมั่งอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะต้องหาวิธีจัดการกับไอ้โจรป่าคนนี้ให้ได้นะครับพี่ๆผมไม่ปล่อยไว้แน่ๆนะครับ ปล่อยไว้มันก็ รังควานรังแกคนอื่นไม่จบไม่สิ้นสักทีนะพี่ๆเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปติดตามหาน้องคนนั้นก่อนนะครับ ผมมาไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะเข้ามาจัดการกับ มันให้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะต้องไปติดตามหาตัวน้องก่อนนะครับ ครับช่วงนี้ก็ สภาพป่าก็ครึ้มๆหน่อยครับ ไม่ค่อยมีแดด หรือว่าจะครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับพี่ๆ ก็ป่าบริเวณแถบนี้ก็ ไม่ไกลมากกับที่ เพิงพักพ่อน้อง เอฟ ซี อยู่นะครับไม่ไกลกันมากเท่าไหร่นะครับพี่ๆหรือว่าเด็กคนนั้นจะวิ่งไป อยู่ที่นั่น เดี๋ยวผมจะ ตามไปดูที่เพิงพัก อของพ่อน้อง เอฟ ซี นะครับเพราะว่าเพิงพักเก่าของพ่อน้อง เอฟ ซี เนี่ย คือ พ่อน้อง เอฟ ซี ไม่ได้อาศัยอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ รอที่จะไป ออยู่กระต๊อบหลังใหม่นะครับ เพิงพักเก่าอ่ะ พ่อน้อง เอฟ ซี เขาอยากจะกลับไปอยู่อีกนะครับแต่ผมไม่ให้เขากลับเข้าไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ตรงนั้นอ่ะพานมันก็เยอะ แล้วก็พวกสมิงอะไรก็ ก็มีนะครับ ผมก็กลัวเป็นจะเป็นอันตรายกับพ่อน้อง เอฟ ซี อ่าตอนนี้ผมก็ เลือกออกมาได้ออกมาทำสถานที่ให้พ่อน้อง เอฟ ซี อยู่ใหม่แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ผมเองผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเมื่อวานน้องอาจจะตกใจเสียงผมด้วยหรือเปล่านะครับ ที่ผมขู่ตะคอก ไล่โจรป่ามันไปอะ ทำให้น้องกลัวน้องหนี ไปกันใหญ่เลยทีนี้ ผมพยายามจะตามหาน้องนะครับ ครับพี่ๆครับผมเดินมาเจอกับหินก้อนหนึ่งครับซึ่งผมเป็นแปลกตาผมมากเลยนะครับพี่ๆผมอยากอยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูนะครับว่า มันเป็นธรรมชาติจริงๆอ่ะพี่ๆคือผมก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับว่าลักษณะหิน เป็นแบบนี้นะครับ หรือมันเป็นการกัดเซาะจากธรรมชาติเองนะครับพี่ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆดูครับ นี่ครับพี่ๆแตก ลายงาเป็นแตกลายงา เป็นช่องอย่างนี้เลยพี่ๆสวยมากเลยครับ ลักษณะของร่องหินครับเป็นแบบนี้นะพี่พี่ เป็นร่อง เป็นร่องเหมือนใครมาขีดตีไว้อย่างเงี้ยใช่ครับ เป็นร่อง เหมือนตัวอักษร สักอย่างพี่ผม แต่ผมดูว่าเป็นศิลปะที่สวยงามมากเลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะไปตามหา หาเด็กคนเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนไปดูที่เพิงพัก ของพ่อน้อง เอฟ ซี นะครับไม่แน่ น้องคนเมื่อวานอาจจะหนีไปอยู่ที่นั่นก็ได้นะครับพี่ๆ ครับนี่ก็ ผมเดินมาก็ใกล้จะถึงเพิงพัก พ่อน้อง เอฟ ซี แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป ไปดูที่เพิงพักพ่อน้อง เอฟ ซี หน่อยครับว่า เด็กคนเมื่อวานเนี่ย ได้วิ่งมาหลบซ่อนตัวอยู่นี่หรือเปล่านะครับ พี่ๆผมสังเกต สังเกตเห็นว่าเพิงพัก เพิงพักพ่อน้อง เอฟ ซี เนี่ย มีกลิ่นควันไฟด้วยนะพี่ๆผมได้กลิ่นควันไฟ แล้วมีควันไฟขึ้นด้วยอ่ะพี่ๆผมไม่แน่ใจว่า มีใครมาแอบอยู่หรือมาอาศัยอยู่หรือเปล่านะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะย่องเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ เผื่อว่าถ้ามันเป็นโจรป่าผมจะจัดการกับมันเลยนะพี่ เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องเข้าไปดูใกล้ๆกันว่าเป็นใครกันแน่นะครับ พี่พี่ พี่พี่เห็นควันไฟขึ้นไหมครับ มีกลิ่นควันไฟมีไฟก่อไฟไว้ด้วยพี่พี่ ผมจะค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ เผื่อไอ้โจรป่ามันอยู่ในนั้นนะพี่ ไม่ทราบว่าใครอยู่ข้างในครับ ไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างในนะครับพี่ๆแต่ผมจะส่งให้ดู ถ้าเป็นโจรป่าเนี่ยผมจะจัดการมาเลย ผมเห็นแล้วครับพี่ๆเนี่ย ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยใครเฮ้ย
Balaji.
เฮ้ย โอ้
Balaji.
มันไม่ใช่โจรป่านะพี่ๆครับมันเป็นเด็กที่ผมตามหาเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ
Balaji.
อยู่กับแม่เขาครับอยู่กับแม่เขา
Balaji.
อีกแล้วนะนบัสเมนสเมยกีบัสเม ยสเมนนบัสเมเย โนนิ่งกันละ เด็กคนเมื่อวานนี้ครับที่ผมตามหานะครับตอนนี้เขาก็หนีกลับมาอยู่กับแม่เขาแล้วครับ มาอาศัยเพิงพักพ่อน้อง เอฟ ซี เขาอยู่นะครับพี่พี่ คนหนีมาเมื่อวานเนี่ยพี่ ตอนนี้น้องเขาก็ได้อยู่กับแม่เขานะครับเดี๋ยวผมจะสอบถามคุยกับเขาดูนะครับว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะครับพี่พี่ ไม่ได้มาทำอะไรไม่ได้มาทำอะไรไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะอย่ามาบอลช่องเมไม่ทราบว่าผมสื่อสารกับเขาเนี่ยเขาเข้าใจแล้วเขาฟังผมออกหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นกะเหรี่ยงกะหล่างหรือพม่าอะไรครับ แต่สองคนแม่ลูกเขาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับพี่พี่ จากที่เมื่อวาน โจรป่า ไล่จับนะครับ ตอนนี้ผมก็เห็น อ่าน้องแล้วนะครับน้องเนี่ยมาอาศัยหลบอยู่ที่เพิงพัก อ่าของพ่อน้อง เอฟ ซี อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสอบถามพูดคุย ดูนะครับว่าเขาจะคุยกับผมรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ อย่ามารีรวนใช่ไหมเหรอ
เออน้ำมันเลยเยอะ
เออเออพี่ๆครับ เขายอมคุยกับผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสอบถามกันนะครับ หนึ่งโอท้องโยหนึ่งกันแล้ว
เออ
หนูโอดปลาแล
เดี๋ยวโอดีเวอร์
หนูวอลีเขาแล
ลีองคือชอง
เขาว่าเขาอยู่กับสามีเขานะครับพี่ๆผมสอบถามแล้ว อ่าเขาถามว่าผมถามว่าสามีเขาไปไหนสามีเขาออกไปหาอาหารนะครับ ก็เมื่อวานก็เขาก็ออกไปหาอาหาร กับลูกเขาก็ ก็หนีกลับมาก็เจอโจรป่าไล่จับเขานะครับช่วงนั้นเขาก็จะเข้าไปพยายามจะเข้าไปหาลูกเขาจังหวะเดียวที่ผมเข้ามาด้วยเขาก็เลย หลบซ่อนตัวอยู่บริเวณใกล้ๆแถวๆนั้นนะครับพี่ๆ ทำไงครับเดี๋ยวก็ สามีเขาก็ยังไม่ ก็ยังไม่กลับมา นวลมันก็แทนเชียร์เขาเลย
เลี้ยงชิลเวอร์
อืม ถามว่าสามีอ่ะก็จะกลับมาก่อนหลังพระอาทิตย์ตกดินสามีเขาก็จะกลับมานะครับ แต่ช่วงเนี้ย สามีเขาออกไปหาอาหารนะครับ ก็น่าสงสารน้องเขามากเลยครับที่ไม่มีที่อยู่อาศัยก็มาอาศัยอยู่ของเพิงพัก ของพ่อน้อง เอฟ ซี นี่สิโอเลียสิปะเล
ใจโอเคเค
ครับผมสอบถามเขานะครับทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ เขาตอบผมว่า เขาอยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับมืดที่ไหนค่ำที่ไหนเขาก็นอนที่นั่นนะครับ เพราะว่าเขาว่าเขาอยู่ประจำตรงไหนไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามีโจรป่าหรือมีคนป่าเนี่ยลบมารบกวนเขาตลอดเลยเขาจะต้อง หนี ไปอยู่แต่ละที่คือซึ่งที่เขาบอกไม่ได้นะครับว่าตรงไหนตรงไหนครับ คือเขาดูดูดูเขาดูด้วยความเหมาะสมดูเขาดูด้วยความปลอดภัยของเขาแล้วเขาคิดว่าคืนนี้นอนตรงนี้ปลอดภัยอ่ะเขาก็จะนอนตรงนั้นเลยนะครับพี่ๆ ช่วงนี้พวกเขาก็ออกไปหาอาหารนะครับยังไม่กลับมา ผมเอง ผมว่าผมจะต้องมา หาน้องกับแม่เขาใหม่นะครับ งั้นเดี๋ยวผมต้อง กลับออกจากตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะฝากบอกเขาไม่ให้เขาไปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะ มาดูแลผมจะเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาดู น้องตอนนี้น้องกลัวมากเลยครับนั่งซุกตักแม่อยู่เลยเลยครับ ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะกลับออกไปก่อนนะครับพี่พี่ โยยมาไทยแล้วอ่ะโอ้ทั้งโยอ่ะ น่ะจานเลยอ่ะ ครับเขา ยังมาก็อยู่เนอะเดินผู้จานเลยอ่ะ หนูว่าก็แทนแล้วโลหนูว่า
เออเออ
ครับผมฝากบอกเขาแล้วนะครับว่าไม่ต้องไปไหนนะครับคืออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเข้ามาดูแล ครับผมก็ให้เขาฝากบอกพวกเขาด้วยนะครับว่าไม่ต้องไปไหนนะครับให้อยู่ตรงนี้นะครับก็ให้อาศัยอยู่เพิงพักพ่อน้อง เอฟ ซี ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาดูนะครับ ครับอย่างนั้นผมขอ กลับกันก่อนนะครับพี่ๆยังไงเดี๋ยวผมก็ มี อันหนังสติ๊กไว้ให้เขาไว้ป้องกันตัวกับ ลูกปิงปองนี้ก่อนนะครับเผื่อ ไม่รู้เขาแม่ ลูกปิงปองผมยังไม่ให้ใช้ก่อนนะครับเพราะว่าเขายังใช้ไม่เป็นอาจเกิดอันตรายได้นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะเอาหนังสติ๊กเนี่ยป้องให้เขาไว้ป้องกันตัวก่อนนะครับ โยโย่อย่ามาเพี้ยนเลยโยอังกี้โยชบลาเกนันนะขาอ๋อ นี่ครับผมเอาหนังสติ๊กไว้ให้เขาก่อนนะครับชบลาเกนันมาขาอ๋อ ครับเดี๋ยวผมเอาหนังสติ๊กไว้ให้เขานะครับ แบบยังไงก็ผมก็ เดินทางกลับกันเลยครับพี่พี่ พี่คนไหนที่ชอบคลิปนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ